จะเป็นเรื่อง เจ้าแห่งทรัพย์ เจ้าแห่งทรัพย์ เจ้าแห่งโชคลาภ เจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ แก้วแหวนเงินทอง พอดีอาตมานึกคิดนั่งอยู่คนเดียวเวลาจิตสงบสงบ คิดถึง องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งอาตมาไม่เคยฝันเห็นนะ แต่ว่าคิดคิดยังไงวะ โอ้อยากสร้างองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเด้ว่างั้น ให้คนได้กราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภสักการะบูชาว่างั้นนะ อันนี้แค่คิดเฉยๆนะ แล้วก็คิดว่าเอออยากจะบวงสรวงเด้บูชาเพิ่นเด้ผลหมากรากไม้ อืม บายทรงบายสีนู่นนี่นั่นอาตมามีความรู้สึกอย่างนั้น ไม่กี่วัน มีโยมอยู่จังหวัดราชบุรี อืม ส่งรูปท้าวเวสสุวรรณมาให้อาตมา คล้ายๆว่าสุ่มส่งมานั่นแหละ ไม่ได้บอกอาตมาล่วงหน้านะ แค่อาตมาคิดไม่เกินสามวันเขาส่งมา อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากเลย อันนี้เป็น เป็น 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 เป็นผ้าเด้ เป็นผ้า เป็นภาพวาด เป็นคนที่วาดสวยที่สุด เสียดายคนตายไม่ได้ดู วาดสวยงามมาก อันนี้เป็นผ้าเด้ แล้วท้าวเวสสุวรรณก็แปลกมาก ไม่ใช่องค์ยืนเด้ ทานัง ท้าวเวสสุวรรณทานัง แล้วก็สวยงามด้วย โอ้ขันมีบุญวาสนาให้ได้เฮ็ดได้ อันนั้นแน่ท้อนว่าขึ้นในใจ แอนแอนแอนสวยมากเลย อันนี้เป็นภาพวาดเด้ เห็นชัดไหม
ชัดเจ้าค่ะ
เห็นชัดไหม เห็นหน้าคนบ่
ชัดเจ้าค่ะ
เฮ็ดกล่องใส่เอาเด้อ
เจ้าค่ะ ชัดมากเจ้าค่ะ
ฮะ
ชัดเจ้าค่ะ
อืม ชัดไหม
ชัดเจ้าค่ะ
โอ้ สวยงามมากเลยเด้
สาธุเจ้าค่ะ
สวยงามมาก เอาขอพรเด้อญาติโยม ขอพรได้ต่อองค์ปู่ ต่อรูปปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอโชคขอลาภขอโชคขอชัยขอสิริขอมงคล เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต เปิดดวงชะตากับปู่ท้าวเวสสุวรรณเลย เปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมี ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณให้ชีวิตดีขึ้น การงานการเงินให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ อาตมาแค่คิดเฉยๆไม่เกินสามวันเขาส่งมา ส่งแบบไม่ได้บอกด้วยนี่ เขาคล้ายๆว่ากล่องสุ่มละส่งมา อาตมาขนลุกขนพองเลยเห็นวันแรกนึกว่ารูปภาพอะไรมาเปิดดูโอ้ยองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นท่านั่งไม่เคยเห็นมาก่อนรูปแบบนี้นะ คือไม้กระบองสวยงามเด้ เป็นภาพวาดเด้วาดด้วย วิจิตรงดงามมากเลยเด้ อืม เป็นภาพวาด สวยงามมาก วาดได้งามอีหลีเด้
ละเอียดค่ะ
อืมอัศจรรย์อีหลีเนาะ
ละเอียดมากเจ้าค่ะปู่
เจ้าค่ะสวย
ภาพวาดเหมือนภาพถ่าย
งานสวยงาม ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ กูขอฉาบแช่งให้พวกมึง รวย
สาธุ
รวย
สาธุ
รวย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 
เจ้าค่ะ
รวยไวๆด้วยเนี่ย
สาธุสาธุ
บ่มันรวยช้าๆได้รวยไว เอาคือว่ากูขอฉาบแช่งมึงนะกูเลยภาพว่า เป็นปูป่ะมันเป็นหัวปูมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร แฟนๆช่องรวยโชคที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็หลังจากที่ได้รับพรจากปู่ท่านแล้วนะคะ เราก็มาดูแนวทางตัวเลขโชคลาภนะคะ แนวทางตัวเลขโชคลาภ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แนวทางโชคลาภนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะคะ อันนี้เป็นใบพลูนะคะ อักขระยันต์ใบพลูที่ปู่ท่านเมตตาเจิมให้นะคะ ก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แคปหน้าจอเอาไว้ไปพินิจพิจารณานะคะ หรือว่าดูวนซ้ำหลายๆรอบนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้ดูนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้รวยโชคด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ก็ ถ้าใครดูไม่ออกจาก ตัวนี้ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะทำนองเดียวกันนะคะ อันนี้ท้ายคลิปหยิบมาฝากของรวยโชคนะคะ ปู่ท่าน ฉันเอ็มร้อยแล้วนะคะ ก็ รวยโชคก็ได้หยิบ ฝาเอ็มร้อยที่ปู่ท่านฉันขึ้นมาดูนะคะ มีตัวเลขนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางนะคะ ให้เพื่อนๆเสี่ยงโชครายวันหรือว่าชอบอันไหนก็จัดนะคะ สวัสดีค่ะ